ครับวันนี้มาบ้านน้องนะครับไม่ได้มาเป็นปีแล้วครับดู เฉลย นกของน้องเขานะครับ นกหมานเฉลยเยอะนะครับเสียงเล็ก เจ้าปีกห้อยนะครับ นี่ครับมีแต่เฉลยเขาทั้งนั้นนะครับนับร้อยนะครับ สำหรับ นกเฉลยนะครับที่ต่อได้มาได้มาวันไหนก็ขังวันนั้นได้มาวันไหนก็ขังวันนั้นวันละตัวสองตัวสามตัวนะครับที่แขวนอยู่นี้นะครับ ที่ใส่กรงไว้ก็ ถ้ามีใครอยากได้เป็นนกรวมนะครับเป็นนกรวมเป็นนก เอาได้หลายตัวก็ได้นะครับชอบหลายตัวก็สั่งจากราคาย่อมเยาครับไม่ไม่ไม่แพงโทรคุยกันได้เลยนะครับ เอาไปห้าตัวหกตัวสิบตัวก็ได้นะครับก็ ราคาค่าส่งก็เท่าเดิมจะเอาห้าตัวสิบตัวก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ทักมาครับได้จัดสรรให้นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่นกต่อเป็นนก ใหม่ก็มีนะครับเป็นนกใหม่ ก็ มีให้นะครับมีบริการนะครับราคาย่อมเยาราคาเบาๆนะครับ ปีนี้มารอบนี้โอ้โหยิ่งเก๋าครับยิ่งเก๋าเฉลยเยอะมากนู่นครับ เขา ต่อมาได้นะครับเก็บมา ตัวไหนเสียงดีก็คัดไว้นะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยม เนี่ยนกเฉลยทั้งนั้นนะครับเฉลยเจ้าปีกห้อยทั้งนั้นเดี๋ยวจะให้ไปชมเจ้าปีกห้อยนะครับเป็นยังไง เนี่ยครับเจ้าปีกห้อยนะครับ จวด เสียงเล็กนะครับหมานนะครับเฉลยเป็นร้อย ตัวนี้ครับแต่ปีกจะไม่ค่อยสวย ปีกห้อยพะเนียดหล่น นี่เป็นนกเฉลยนะครับเดี๋ยวให้ให้ชมนกเฉลยไปก่อน เออตัวนี้กำลังจวดอยู่นู่นครับ เดี๋ยวค่อยค่อยจวดทีหลัง เนี่ยครับเฉลยของเจ้าปีกห้อยทั้งนั้นครับเยอะนะครับ เนี่ยในต้นไม้ก็มีอยู่โน่นก็มีครับนู่น อยู่บนต้นไม้ทางนี้ก็มีนะครับ ไม่ใช่น้อยๆโน่น ทุก ทุกพื้นที่ของบ้านนะครับ บ้านก็หลังใหญ่ๆนกก็เยอะนะครับ นะครับ มีนก เลี้ยงไว้เป็นคุณนะครับเป็นนกมงคลก็มีเนี่ยจวดครับเสียงเล็กๆนี่หมานเหลือเกินครับมันเป็นนก โอ้ตื่นตกใจผม เป็นนกที่ หมานนะครับตก พะเนียดพาล่วงปีกเคล็ดนะครับปีกห้อยข้างหนึ่งแต่จวดมากขึ้นทีไหนได้ทีนั้นนะครับไปวันไหน ไม่มีพลาดนะครับไปไปไม่มีพลาด เนี่ยครับเป็นเฉลยนะครับ เยอะแยะที่เขาได้มาเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นนู่นครับไม่ใช่น้อยๆนะครับนก อยู่ในนี้ประมาณร่วมร่วมครึ่งร้อยนะครับครึ่งร้อยอืมนี่ นี่ก็ใช่นู่นก็มีนู่นครับ นู่นฝั่งนู้นครับ นู่นเขามัดขาไว้ก็มีจะทำต่อดินต่อดอน ก็ นี่ครับนกเยอะจริงๆนะครับคนชอบนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับที่ให้ความเมตตาสนับสนุนทางด้าน ไม้เศร้า เม็ดหญ้า ดินดำข้าวขัดนะครับ สมุนไพรมีแต่สมุนไพรล้วนๆนะครับกินแล้วคึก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 นะครับนกของท่านถ้ากินเข้าไปแล้วมีแต่ ร่างกายแข็งแรงคึกนะครับเหมือนกับไวอาก้าคนนะครับผสมสมุนไพรนะครับคงคัดสรรจากใจจริงๆนะกินแล้วนกได้กินเข้าไปก็คือ จะคึกนะครับร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโรคไม่เป็นสิว จะช่วยขัด กระเพาะ ขัดลำไส้นะครับเป็นดินดำผสมสมุนไพรแล้วก็มี ดินเอียดดินโป่งด้วยนะครับหลายอย่างหลายชนิดสมุนไพร ให้ พี่น้องได้เอาไปให้นกที่ตัวรักของท่านกินนะครับกินแล้วก็ร่างกายจะแข็งแรงข้าวขัดสมุนไพรธัญพืช ขัดสมุนไพรนะครับ มีแต่สมุนไพรล้วนๆนะครับราคาสูงกว่าเขาหน่อยแต่ เราทำด้วยใจนะครับให้นกของเราได้กินแล้วคึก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 นะครับ เอา ตอนนี้ก็คุยมาพอสมควรนะครับก็มาชม เจ้ามาจบอยู่ที่เจ้าปีกห้อยนะครับนกต่อหมันๆครับ